ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ทีมงานน้องปาร์ตี้รถเก่าพารวย วันนี้มีรถบ้านจ่ายของตลาดนัดส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เจ้า โตโยต้า โคโรนา AT 190 นะครับ หรือ โตโยต้า เอ็กซ์ซิเออร์ นะครับ รถปี 2539 นะครับ หรือปี 1996 ครับ เครื่อง 4AFE 1.6 เกียร์ออโต้นะครับ รถบ้านพร้อมใช้งานนะฮะ ผมจะมารีวิวสีรอบคันและภายในให้ชมกันนะฮะลองรับชมในหน้าบัดนี้นะครับ หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิง 2886 นครราชสีมานะฮะ เดี๋ยวรับชมในหน้าบัดนี้นะครับ นี่ฮะรถเครื่องดีมากครับ ไม่ไอไม่พ่นนะครับ นี่ฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ระบบไฟติดครบเข็มและไมล์ขึ้นครบหมดนะฮะ สีสันสวยงามทั้งคันนะครับ นี่ฮะ เกียร์เข้านิ่มไม่กระตุกไม่รอร้อนแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ช่วงล่างแน่นครับ เลี้ยวซ้ายขวาสุดไม่ดังนะฮะ นี่ฮะใส่ ล้อขอบ17มาครับ TRD นะครับสวยๆเลยนะครับ ท่านใดได้ไปใช้คุ้มแน่นอนครับ Toyota Exsior ครับรถปี 2539 นะฮะ หรือปี 1996 นะครับผมนี่ฮะ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเอาไปใช้ได้เลยครับใช้ยาวๆครับวิ่งไกลได้สบายแน่นอนครับ รถน้ำมันล้วนนะครับผมนี่ฮะ สวยๆกันเลยนะครับมาดูภายในกันนะครับมา ภายใน นี่ฮะสวยๆเลยนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง4บานนะครับเซ็นทรัลล็อกใช้ได้หมดนะครับกระจกปรับข้าง ใช้ได้หมดนะฮะลองแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ฮะเบาะไม่มีขาดนะครับ ไฟเพดานติดหมดนะครับผมนี่ฮะ สวยๆกันเลยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับนี่ฮะ เข็มนาฬิกาใช้ได้นะฮะนี่ฮะคอนโซลไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับเข็มไมล์ขึ้นครบหมดนะครับ เกียร์เข้านิ่มไม่กระตุกไม่รอร้อนนะครับผมนี่ฮะ สวยๆกันเลยนะครับรถบ้านพร้อมใช้งานนะฮะ ท่านใดได้ไปใช้โคตรคุ้มครับรถคันนี้นะฮะแต่งสวยๆมานะฮะใส่แม็ก TRD ขอบ17มาครับรอๆเลยนะครับมา ดูข้างหลังกันนะครับคอนโซลข้างหลังนะครับ สวยๆกันเลยนะครับนี่ฮะ เบาะสวยๆครับ เบาะสวยมากนะครับไม่มีขาดนะครับผม ภายในสวยสะอาดครับเจ้าของดูแลดีนะครับผม นี่นะฮะ ของเหลวทั้งหมดถ่ายหมดแล้วครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถ่ายหมดแล้วนะครับผมนี่ฮะ รถซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับยาวๆนะครับนี่ฮะ จัดทรงมาหล่อๆครับรถอยู่หมู่บ้านหินซ้อนเหนือนะครับนี่ฮะท่อนุ่มๆเลยนะครับผมเนี่ย รถอยู่หมู่บ้านหินซ้อนเหนือครับตำบลแสลงพันธ์ อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับสนใจก็โทรได้เลยครับ088 234 5055ครับจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ จัดส่งไม่ถึงไม่คิดตังค์นะครับผมนี่ฮะใส่แม็กหล่อๆเลย ทีมงานน้องปาร์ตี้รถเก่าพารวย confirm เลยนะครับรับประกันให้นายได้ไปใช้คุ้มแน่ๆนอนครับ รถเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบๆนะครับนี่ฮะ ผมก็ใช้ขับไป ฟอกไตทุกวันนะครับผมรถคันนี้นะฮะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเครื่อง 1.6 4AFE เกียร์ออโต้นะครับ อึดถึกทนทานนะครับ ตระกูลนี้แน่นอนอยู่แล้วครับเครื่อง 4AFE เกียร์ออโต้นะครับผม เครื่อง 1.6 นะฮะนี่ฮะ ท่านใด จะเอาไปใช้ก็โทรมาแล้วกันครับ 0882345055 ครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับภาษี 1 ตุลา 2569 นะฮะ เอกสารชวนครบนะครับผม รถอยู่หมู่บ้านหินซ้อนเหนือตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับผม สนใจก็โทรมาแล้วกันนะครับผม คันนี้ขอเปิดราคา 48,000 บาทนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม ใช้กันยาวๆเลยนะครับผม รีวิวให้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับสนใจก็โทรมาแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ